ทุกคนครับตอนนี้โรนัลโดมันกลับมาแล้วครับผม รับ skin Chrono เพียงเติมหนึ่งเพชรเท่านั้นวันที่สิบเก้าธันวาคมถึงยี่สิบห้าธันวา จะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรม Chrono เนี่ยมันกลับมาแล้วนะครับผมสำหรับ ใครที่กำลังรออยู่นะครับผมผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับรีบเติมนะครับก่อนที่มันจะหายไปอีกรอบนะก็สำหรับคนที่ดูช่องผมนะครับอย่าลืมนะครับผมผมที่บอกไว้นะว่าผมจะแจก Chrono นะครับผมจำนวนห้า ไอ ดี ด้วยกันนะครับผมเพียงแค่คุณเนี่ยคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ช่องผมนะครับคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็เหตุผลที่อยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มแจกนะครับผมเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยประสบปัญหาที่ว่า จี เอ็ม ออกไปนะครับผมแล้วก็ยอดไลค์ของเราเนี่ยไม่ถึงสองร้อยไลค์ผมก็เลยยังไม่ได้แจกนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ย จี เอ็ม กลับมาแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์ถึงสองร้อยไลค์นะครับผมแล้วผมจะแจกสุ่มแจกเหตุผลที่โดนใจนะครับผมห้าคนนะครับในคอมเมนต์นะครับห้าคนนะครับผมอย่าลืม ถ้าอยากได้ก็มาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ผมเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่น สี่ วี สี่ กับเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมไปเอา skin เอ่อ Chrono มาใส่ให้กับตัวผู้หญิงเขาก่อนนะฮะ นี่ มาเลยเอาแล้วครับผมวันนี้เราก็อยู่กับตี้สุดโหดนะครับเราจะไปเล่น สี่ วี สี่ ให้ทุกคนดูนะครับผมเราอยู่กับสาวๆทั้งสามคนนะฮะ ไปเริ่มกันเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าอ่อนข้ออ่อนให้ใครทั้งนั้น
ชนะชัวร์ จะเอา เอ็ม พี ไฟว์ เอ้ย
เอาจริง
ไม่ใช่
เอ็ม ห้าร้อยมาฝึกยิงหัว
ไม่ใช่แผนแผนลุม
แผนลุมไปดิจัดไป
ไม่ผมจะใช้แผนที่เราชนะกันเมื่อวานคุณออนคุณป้องกันผมคุณปกป้องผมแค่นั้นพอ
ไม่ไม่รอบแรกต้องลุมเพื่อน
โอเค
ตายคุณมาร์ทเล่นตามปกติตามนี้ไปลุย
แล้วอายอ่ะ
go go go
คุณอายห้ามตายครับ ทำยังไงก็ได้แค่ห้ามตายก็พอ
แสดงว่ารอบเมื่อกี้ไอผิดแผนใช่ไหม
ยังยืนยันคำเดิมแล้ว
ใช่เมื่อกี้เรา คราวนี้เล่นตามแผนและบอกเลยว่าชนะแน่นอน
อายอายอ้อมขวาหนึ่งตัว
ความซ้ายหนึ่งตัว
อายมากับเขาอายอ้อมกับเขา
ผมกระโดด
อายรอรอรอ แอบแอบเดี๋ยว เรามาเราก็ยิงใส่พร้อมกัน
คุณออนกินนี่เนี่ย หาไม่เจอเลยอะ
อายมาแล้วอาย อายมีสองตัว
สามสาม
ล่วงล่วงล่วง บอกเลยรอบนี้เราชนะชัวร์เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างหน้าชานนท์อ่ะ ข้างหน้า
นี่นี่อยู่นี่
ขอเก็บยาหน่อย
ชานนท์
นี่นี่อยู่
ข้างหน้าชานนท์ข้างหน้าชานนท์
เฮ้ยเฮ้ยเราเฮ้ยโอ๊ยไม่โดนวะแต่แต่เป้ามันโดนนะแต่ว่ายิงแล้วเลือดมันไม่ได้ลดเลยอ่ะ
ล่วง
มันล่วงแล้วมันล่วงแล้ว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
นี่
พันยาเพื่อน
ผมตามที่คุณสัญญากับผมไว้
บอกแล้วว่าไม่ปล่อยให้ตายหรอก
เฮ้ยนั่งไงนั่งไง
จัดการไปผมขอยืนพอ
อืมเป็นไงอะครับโหดเกินรอบเนี้ยจริง
นี่
อย่าลืมนะครับผมถ้าน้องๆอยากได้โครโน่นะครับผมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวจะมาสุ่มแจกนะฮะสองร้อยไลค์นะไม่งั้นไม่แจกอ่ะ
ซึ่ง
ตอนนี้ผมใช้ปืนมาเฟียสเปนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง มันกระโดดไปบ้านออนอ่ะออนออนมันอยู่ในบ้านหลังเดียวหลังนั้นอ่ะหลังสีฟ้า
อยู่อยู่บ้าน
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยทางซ้ายก็มีทางซ้ายก็มี
โดนหัว
นอกบ้านอ่ะนอกบ้านก็มีในบ้านก็มี
หัว
ล้มล้มล้มในบ้านล้ม
นอกบ้านระวังนอกบ้าน
เพื่อนนิวรอแป๊บเพื่อนนิว
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้คนนึงอยู่ตรงนี้คนนึงระวังนะอยู่ตรงนี้คนนึง
กำลังไปกำลังไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างหลังก็มีข้างหลังก็มี
สองตัวสองตัว
เออล้มอีกแล้ว
อย่าทำเพื่อนเราเราชุบอยู่อย่าทำเพื่อนเรา
โอ้ยข้างหลังข้างหลังเพื่อนมาช่วยหน่อย
ได้ได้
โอ้ย กูล้มหมื่นกว่ารอบแล้วเนี่ย ล้มไม่รู้จะล้มยังไงละ ปล่อยผมไปพวกคุณเล่นตามสบายเลย
คันมาคันมา
ยังจะช่วยกันอีกผมซึ้งในตัวคุณมากผมจะฟันยาโชว์คุณ
อยู่นี่แหละเดี๋ยวบุกเอง
เฮ้ยไปช่วยไอ้ไปช่วยไอ้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อ้อมไปแล้วอ้อมไปแล้วเอาของเขาอยู่
สวยโอ้โหผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับน้องๆผู้คนผู้หญิงแบกอะครับรอบเนี้ย
ผมมีประโยชน์อีกแล้วไป
มาเขาบอกรอบนี้บอกเลยว่าชนะชัวร์ๆมาเลยทุกรอบมาเลยเยอะแยะโอ้ย
ตามไม่เห็น
ย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
ค่อยๆยก
โอ้ย
เกือบเกือบโอ้ยกูต้องน็อกทุกครั้งเลยใช่ไหมเนี่ย มันจะ
มีคนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อุ๊ยมันมันใช้ลูกซองอะไรวะ
น่าจะเป็นลูกซอง
เฮ้ยอันนี้ไปไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่
หลังเข้าหลังเข้า
มันอยู่บ้านเราปะ
บ้านเราข้างบนสองเลย
มันอยู่ฐานเรามันอยู่ฐานเราอุ้ยช่วยด้วย อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าไปช่วยไม่ได้แล้วอ่ะ
ล้ม
เออมันติดมันติดไอวอลเดินไม่ได้โดนยิง
สัน
เดี๋ยวนะทำไมสลับฐานกันวะ
โอ้ยิงหัวรัวๆครับ
โอ้โหคุณน้อง แต่เมื่อกี้ยิงโดน แปดแปดเนี่ยเมื่อกี้
อายอย่าเพิ่งอาย
แปดแปด คุณอายคุณวิ่งหนีเข้าไปคุณอย่าเพิ่งตาย คุณอย่าลืมหน้าที่ของคุณ
ตัวข้างล่างระวังตัวข้างล่างตัวข้างล่างมัน
ข้างล่าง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 
กำลัง
ใจเย็นนะ
นี่นี่นี่มานี่มานี่
มันเหลือแค่หนึ่งเท่านั้น
ระเบิดสักลูกนึง
บึ้ม
อืม
สุดยอด
กดย้ำๆกดย้ำ
คุณใช้
โอ้โห
แผน
skill ก็ skill เหอะ
ไอ้ skill เนี้ยมันกันกระสุนได้หมดเลยเหรออยากรู้
ๆใช่ใช่ใช่การ damage หกร้อย damage ไปไปไป
ไปไป
ถึงว่า ตอนมีลูกสอง
ลูกซองไม่ใช่ลูกสอง
อ๋อ
ท
โอ้โห
เฮ้ยมันอยู่นู่นอยู่ไกลมากออนเอาน้องเพชรยิงมันแล้ว
โอ้รู้ชื่อจริง
ำยิงลมยิงแรง
ยิงลมแต่ร้องหัว
ยิงไม่โดนแต่ลองลม
อยู่ไหนอ่ะ
ยิงไม่โดนร้องแตก แตก
อยู่ไหน
อ๋ออยู่บนอยู่อยู่ข้างบนระวังข้างบนสองตัวระวังข้างบนสองตัวด้วย
รอมันลงมารอมันลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอ้อมซ้ายมันอ้อมซ้ายมันอ้อมซ้าย
เอ้ย
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ mark จุดขึ้นให้แล้วอ่ะ
เฮ้ยมัน แล้วนี่
ฉันมันยิงมันให้หน่อยมึงอยู่มึงทางซ้ายอ่ะ
โอ้ย
ระวังข้างบนไอระวังข้างบน ข้างบนเยอะ
โอ้เวรกรรม
ฉันนอนทางซ้ายเพื่อน
เดินไม่ได้อ่ะ
โอ้เฮ้ยมันซองใส่โอ้ มันบีบว่ะ
มันล้มแล้วมันล้มแล้ว
มามามา มันน็อกเออมันน็อกแล้วชุบหน่อยชุบหน่อยชุบอีกแล้ว เออนั่นมันมามันแล้วยิงมันเอาน็อกล่วงเลยนะ มานี่
เยอะเกิดอะไรขึ้น
สองชั้นอ่ะมันคิดซุปเปอร์วียัดครืดเดียวล่วงเลย โอ้โอ้ยหมอกเออ
เราต้องปล่อยเบอร์สามตายแล้วมั้ง
เบอร์สามทีมมันเหรอ
เบอร์สามทีมเราเนี่ยแหละ
ไม่ถ้าหมอกไม่บีบนิ้วสไนยิงยับยับเลยหมอกบีบเกมกาก
เอ้าเมื่อกี้เล่น snipe เหรอ
สไน ไม่สไน
มีหน้า
เฮ้ยเอ้ยวงบีบ
มีหน้าเหรอเราถึง
อ้าว
เล่น snipe นี่เอง
วงบีบอะครับทุกคนมันถือสไนวิ่งไปชาร์จแต่เขาคิดดู สวยละสวยวอลไม่ทัน
อุ้ยอุ้ย bug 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 ทำไมดีกระโดดเข้าบ้านไม่ได้มัน bug ตัว
เฮ้ย
รู้สึก
โรงพยาบาลล้มอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งขึ้นมาบันไดแล้วออนออนมันวิ่งขึ้นมาแล้วออน
อยู่ข้างหลังไออยู่ข้างล่าง
บันไดแล้ว
เฮ้ยมันอยู่นี่
ไอไอเขา
มามา
ตัวหนึ่ง
ชุบไม่ได้ไอเขาไอไอเขาชุบไม่ได้ไอขอโทษ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยเอากูติดแงกกูติดคือโอ้กูออกมาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยอยู่นี่ มันอยู่นี่อ่ะอยู่ตรงที่นิ้วของเมื่อกี้เลยมาร์ทมาร์ทเออมาร์ทเห็นแล้วไหม มาร์ทเลินเลยมาร์ทไม่น่าเห็น นั่นแหละไอ้นี่แหละที่มันฆ่านิวออนแก้แค้น
ช่วยด้วยเขามี เอ เค มาร์อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
แล้วมาร์ท
จอกมาก
สุดยอด
<laughs> ชนะแล้วได้คลิปแล้วครับทุกคน อืออย่างโหดอะครับ ทีมสาวสวย วันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม สองร้อยไลค์เราจะแจกโคโน่นะครับผม ห้ารางวัลนะฮะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับผม บ๊ายบาย
ฝาก YouTube มีมาด้วยนะคะ
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้าตรงกลางหัวใจ